สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเมย์ในชั่วโมงวิชาภาษาไทยเช่นเดิมค่ะ เราจะเรียนบทที่ห้าเรื่องเพลงนี้มีประวัติ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนบทที่ห้านะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดจากสัปดาห์ที่แล้วกันค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะการเขียนหน้าซองจดหมายนะคะ มีการเขียนชื่อที่อยู่ผู้ฝาก ที่ที่อยู่ผู้รับนะคะ และก็การเขียนรหัสไปรษณีย์ เราจะทำการเขียนแค่เลขอาราบิกเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการเขียนจดหมายกิจธุระนะคะ มุมด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่ เอ่อ เลขที่หนังสือ ขวามือก็จะเป็นที่อยู่ผู้ฝาก ตรงนี้เป็นวันที่เรื่องเรียนก็เป็นชื่อผู้รับนะคะ สิ่งที่ส่งมาด้วย เนื้อความในจดหมาย แล้วก็คำลงท้ายค่ะ ก็จะเป็นขอแสดงความนับถือลายมือชื่อ แล้วก็ในวงเล็บก็จะเป็นชื่อและนามสกุลของผู้ฝากนะคะ ส่วนด้านล่างซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ผู้ฝากเหมือนเดิมค่ะ เพลงลาวดวงเดือนค่ะ ทำไมคุณครูเมย์จะต้องเอาเนื้อเพลงของลาวดวงเดือนขึ้นมาให้เราดูก่อนคร่าวๆ เพราะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องประวัตินะคะ ผู้แต่งเพลงลาวดวงเดือนค่ะ เพลงนี้มีประวัติ ผู้แต่งเพลงลาวดวงเดือน คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพิชัยมหินทโรดมนะคะ ซึ่งแต่ก่อนพระองค์มีพระนามเดิมว่า พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ค่ะ พระองค์เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับเจ้าจอมมรกต พระองค์ทรงนิพนธ์เพลงลาวดวงเดือนไว้เมื่อหลายร้อยปีมาแล้ว เหตุที่ทำให้ทรงนิพนธ์เพลงนี้ขึ้นมา เพราะพระองค์ได้เสด็จไปนครเชียงใหม่ และได้พบรักกับเจ้าชมชื่น แต่ก็ถูกทัดทานจากทุกฝ่าย ความรักครั้งแรกของพระองค์จึงต้องยุติลงด้วยความผิดหวัง พระองค์จึงนิพนธ์เพลงถึงนางอันเป็นที่รัก เพื่อสะท้อนความรัก ความคิดถึง และความทุกข์ระทมที่เกิดจากความผิดหวังค่ะ และพระองค์ก็ทรงประทานเพลงว่า เพลงลาวดำเนินเกวียนค่ะ แต่หลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์ขณะมีชันษาเพียง ยี่สิบแปด ปี ผู้ที่นำไปขับร้องไม่ทราบประวัติและที่มาของเพลง แต่เห็นว่าเนื้อเพลงขึ้นต้นด้วยคำว่า ดวงเดือนเอ่ย จึงได้เรียกชื่อว่าลาวดวงเดือนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ เพลงลาวดวงเดือนนะคะ ก็มีการนำมาขับร้องให้เราได้ฟังจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นรูปภาพนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ เด็กๆ ก็จะเป็นผู้แต่งค่ะ ก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะคะ กรมหมื่นพิชัยมหินทโรดมค่ะ ฝั่งขวามือนะคะ เป็นหญิงสาวรูปงามนะคะ ก็คือเจ้าชมชื่นค่ะ ซึ่งเป็นรักครั้งแรกของพระองค์นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราฟังประวัติผู้แต่งแล้วนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ โดยคุณครูเมย์นะคะ ให้เราไปสรุปใจความสำคัญของเรื่อง เพลงนี้มีประวัติ ขอความยาวไม่เกินเจ็ดบรรทัด และก็ให้บอกข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะคะ ถ้าเด็กๆมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามคุณครูเมย์ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ